สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ฉากหลังเป็นป่าอ้อยนะ เพราะว่าเวลาใส่เสื้อลายสก๊อตนะคะ ก็จะมีคนแซวเจ๊ว่าจะไปตัดอ้อยเหรอ เพราะฉะนั้นนะคะเจ๊ก็จะเอาฉากป่าอ้อยมาให้เข้ากับเสื้อนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ต่างหูด้วยนะคะ วันนี้ก็คือแบบบ้านๆเลยนะคะ การที่นะคะเราตั้งใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเรานะคะ แล้วถูกนะคะ ถูกคนใกล้ตัวนะคะ บังคับให้เราหยุดนะคะ หรือว่าเลิกนะคะ ให้เลิกเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเขามองว่านะคะมันไม่เห็นมีความสำคัญตรงไหนเลยนะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจนะคะ ของคนคนนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยก็คือการพัฒนานะคะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งมองว่าไอ้สิ่งที่ทำมันไม่ใช่การพัฒนามันการเสียเวลานะคะเจ๊ก็จะแนะนำนะคะว่านะคะ ให้ก่อนที่จะแนะนำเดี๋ยวมาฟังเรื่องเรื่องนึงเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ วันหนึ่งนะคะเจ๊ก็ไปอบรมสัมมนาฟรีที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ แล้วช่วงที่สัมมนาเนี่ยมันจะมีการพักเบรกใช่ไหมคะ พักเบรก coffee break เนี่ยเราก็จะเข้าห้องน้ำนะในขณะที่เข้าห้องน้ำนะคะก็จะเจอน้องคนนึงนะคะ คุยโทรศัพท์ แล้วก็รู้สึกจะมีการโต้เถียงกันกับปลายสายนะกับคู่สนทนาว่า จะต้องให้กลับบ้านนะคะให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่โอเค แต่ว่าน้องเนี่ย ประมาณว่าเถียงประมาณว่าเอ้ยกำลังจะเสร็จแล้วนะ แล้วก็น้องไม่ได้ไปทำเรื่องเสียหายที่ไหนนะ อันนี้คือการมาหาความรู้นะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับ แต่ว่าเขาก็คุยกันเถียงกันอีกนาน แต่ว่าเจ๊ก็ออกมาจากห้องน้ำนะทำให้เจ๊รู้สึกเลยนะคะว่าการที่เราคิดดีทำดีนะ หรือว่าการพัฒนาตัวตนก็คือสิ่งดีถูกไหมคะ แต่คนใกล้ตัวนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ถ้าเจอเคสแบบนี้จะทำยังไงนะคะ เจ๊ก็นะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงเลยนะคะว่า จากวันนั้นนะคะที่เจ๊ไปอบรมสัมมนาคอร์สฟรีเนี่ย วันนั้นวันสุดท้ายนะคะแล้วก็เจ๊ก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะ เพราะว่าเจ๊มีความรู้สึกว่า ข้อมูล ที่เราจะเรียนรู้เนี่ยใน Google นะคะหรือว่าใน YouTube เนี่ยเยอะมากนะคะ เรียนให้พอให้หวัดให้ไหวเถอะพูดง่ายๆเรียนให้มันครบทุก ครูทุกโค้ชเถอะแค่นี้ก็เรียนไม่ไหวอยู่แล้วนะคะและการที่ออกไปนะก็มันถ้าเกิดว่ามันทำให้คนใกล้ตัวของเราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะจะเป็นสามีเป็นภรรยานะคะไม่โอเคนะคะจะทำให้การเรียนนะคะหรือว่าการพัฒนาตัวตนมันทำให้พัฒนาช้านะคะ เราประยุกต์นะคะกับสถานการณ์แวดล้อมของเรานะคะแล้วก็เอาความเหมาะสมของเรานะคะมาเรียนรู้ดีกว่านะอันนี้เจ๊คิดแบบนี้นะคะคืออันดับแรกนะถ้าน้องๆที่กำลังจะเริ่มเรียนรู้เราจะเรียนจากอะไรก่อนตรงนี้นะคะหลายๆคนคงมีคำถามแล้วก็เจ๊ก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันนะคะเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะประมาณ 20 หรือ 30 ปีที่แล้วก็คิดเหมือนกันว่า เราจะเริ่มจากตรงไหนดี ถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนาตัวเองนะคะ เจ๊ก็นะอยากจะบอกว่าอันนี้ก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะคะคนบางคนคิดว่าอันนี้ใช่อันนี้ชอบนะคะก็นำไปใช้นะคะก็คือการของเจ๊ก็คือการเปลี่ยนภายในนั่นเองนะคะ สังเกตดูนะคะว่า คอร์สนะคะที่ ตัดต่อวิดีโอการทำภาพนะคะหรือว่าการกดนั่นกดนี่กดปุ่มนั้นกดปุ่มนี้ทำไมหลักพันนะคะแต่ทำไมคอร์ส mindset นะคะหรือว่าคอร์สที่เปลี่ยนภายในของเราเนี่ยเปลี่ยนความคิดของเราเนี่ยทำไมหลักแสนแล้วหลายแสนด้วยนะคะแล้วทำไมถึงมีคนเรียนนะคะอันนี้พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะน้องๆนะคะเพราะว่าการที่คำคำนี้นะคะได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะมันใช่เลยนะมันใช่เลยนะที่ พระศาสดาของเราหรือว่าศาสนาของเราสอนแบบนี้นะคะว่าความคิดเนี่ยเป็นนายนะคะความคิดเป็นนายส่วนกายเป็นบ่าวนะ ทางโลกก็เหมือนกันนะคะก็คิดเหมือนกันนะคะว่า เราจะต้องเปลี่ยนภายในให้ได้ก่อนนะต้องกลับเข้ามาคุยกับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะต้องกลับเข้ามาอย่าเพิ่งขวนขวายหาความรู้ด้านนอกนะคะเพราะว่าการตัดต่อวิดีโอการทำภาพหรือว่าการศึกษากดปุ่มนั้นกดปุ่มนี้เพื่อที่จะเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้าภายในนะคะของเรา ไม่ได้เปลี่ยนหรือไม่ได้ปรับเปลี่ยนเนี่ยกระแสความคิดหรือว่าจินตนาการที่มันจะต่อยอดออกไปเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้เนี่ย มันไม่สามารถไปต่อได้เลยนะคะมันจะจุกจุกตันตันนะคะไปต่อไม่เป็นนะเหมือนเรารู้สูตรเลขคณิตเรารู้แต่เราไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะไม่ต่างกันเลยนะคะประมาณนี้นะคะความคิดนะคะสำคัญที่สุดนะ โค้ชดังๆที่คอร์สแพงๆนะคะส่วนมากก็จะพูดนะเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะคะว่าคุณต้องเปลี่ยนภายในให้ได้ก่อนนะคุณถึงจะพัฒนาตัวตนได้นะคะต้องเห็นความคิดของตัวเองนะคะและวิธีเห็นความคิดของตัวเองนะก็มีโค้ชครูนะคะหลายท่านที่สอนแล้วก็สอนได้ดีด้วยนะคะส่วนเจเลือกที่จะเรียน หลักๆนะคะกับ พ่อแม่ครูอาจารย์นะคะพ่อแม่ครูอาจารย์เรียนกับพระสงฆ์นะคะแล้วก็เอาความรู้ที่เราได้จากพระสงฆ์เนี่ยมาต่อยอดกับ โค้ชที่เป็นฆราวาสนะคะเราก็จะรู้นะคะได้ง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นหรือไม่บางคนก็นะคะถนัดที่จะเรียนกับโค้ชที่เป็นฆราวาสเพื่อที่จะเข้าไปศึกเอาความรู้จากฆราวาสที่สอนเก่งๆนะคะเอาไปเรียนเอาไปต่อยอดกับ พ่อแม่ครูอาจารย์นะที่จะทำให้เราเห็นความคิดของเรานะคะเพราะว่าความคิดการเห็นความคิดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมันยากนะคะมันยากเพราะว่าการเห็น เห็นในเห็นนะคะ มันมีเห็นแล้วก็ยังเห็นในเห็นอีกนะคะมันพูดง่ายๆมันลึกซึ้งละเอียดอ่อนนะการที่เราเห็นความคิดของตัวเองหรือว่าการที่เราได้พูดคุยกับตัวเองนะคะมันจะเป็นจุดที่เชื่อมนะคะ เข้าไปสู่ความสำเร็จนะคะที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวถ้าอย่างบางคนที่ ยังไม่เคยได้ เห็นความคิดของตัวเองยังนึกไม่ออกนะคะว่าแล้วมันจะไปเกี่ยวกันยังไงลองหาดูก่อนขั้นแรกนะคะลองหานะคะเพราะว่าเราจะต้องปรับภายในให้ได้ก่อนนะก่อนที่เราจะไปศึกษาวิชา ทางโลกนะคะประมาณนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราได้ภายในเนี่ยเดี๋ยวทางโลกมันก็จะไม่ยากแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็7นาทีก็นานเกินไปแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณนะที่ฟังจนจบใครที่ฟังจนจบลองคอมเมนต์ตั้งชื่อเรื่องมานะคะคนแรกนะคะก็ได้รับรางวัลไปเลยจะให้รางวัลคนแรกเท่านั้นแปลว่าฟังจบเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ